วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ จะมาพูดถึง เรื่อง ของอาการ ของน้องที่เกิดรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ ที่ประมาณกี่วันนะ2 วันที่แล้วหรือ3 วันที่แล้วผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ ตอนนี้ ทางญาติเขา มาสอบถามมาอะไรฮะมันเกิดอะไรยังไง ผมก็เลยถามเขาว่าอาการของน้องเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ น้องเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ ต้องยังนอนรักษาตัวอยู่ครับเพราะว่า รถเขาแบบกลางลำเลย เละหมดทั้งคันเลยครับ เขายังคน ผู้ขับขี่ยัง นอนรักษาตัวอยู่ครับ เห็นเพื่อนๆถามมานะครับผมก็เลย เอามาทำคลิป แล้วขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน ที่ อวยพรและให้กำลังใจ กับน้องเขาครับ <coughs> ขอบคุณแทนน้องเขาด้วยครับ ผมก็บอกญาตินะครับบอกญาติเขา มีคนมาให้กำลังใจเยอะนะผมเอา คลิปเอาภาพไปลง YouTube เห็น คนมาให้เขาก็ดีใจนะฮะเพราะว่า พ่อแม่เขาก็เสียใจคนกำลังเป็นทุกข์เห็นคนให้กำลังใจเยอะเขาก็ดีใจ เขาก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับก็ฝากผ่านผมมา แล้วขอ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ วันนี้วันรวยครับวันนี้วันรวยใครรวยบ้างครับ วันที่1มีใครรวยบ้างวันนี้ คนที่ผิดหวังพลาดไปแล้วก็จะเสียใจครับงวดหน้ามี แต่ผมเฉยๆครับผมไม่ซื้อเลขไม่เล่นเลขครับ จะซื้ออยู่ รัฐบาลครับ จะ งวดละใบสองใบ เอาไว้ได้ลุ้นกับเขา เผื่อได้เฮเขาบ้าง แต่ก็ไม่เคยถูกครับ ซื้อมาเป็นปีก็ไม่เคยถูก จะได้อยู่ต้องเสียเหงื่อเสียแรงถึงได้ตังค์ กว่าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่โอ้โห หนักเอาการพอสมควรครับ เป็นไงบ้างครับทุกท่านสบายดีนะครับ ทั้งเพื่อนพี่น้องที่อยู่เมืองไทยบ้านเราแล้วก็ต่างแดน คนที่อยู่ต่างแดนกลับมาไม่ได้ก็ อดทนเอาหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมเข้าใจในเหตุการณ์ครับ อย่าว่าแต่ พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนคิดถึงบ้านเลย ผมอยู่ในประเทศไทยผมไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดครับ2 เดือน 3 เดือนเนี่ยผมคิดถึงบ้านมากๆเลย ต้องกลับมาอยู่บ้านครับแต่ก่อนเคยไปอยู่ที่ กรุงเทพไปซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ที่กรุงเทพไปเป็นลูกน้องเขานะครับ ไปอยู่กับอา ตอนเย็นก็ เลิกงานจากงานซ่อมก็ไปช่วยอาขายของ ขายกับข้าวครับเป็นกับข้าวอีสาน ไปใหม่ๆก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับ พอเราได้ไปสัมผัสเราไม่เคยเป็นพ่อค้าไงเราได้ไปสัมผัสบ่อยๆไปจับ ถุงเอาถุงใส่ตักแกงตักข้าวกับข้าวเป็นอาหารอีสานนะใส่ให้ลูกค้าลูกค้าก็เห็นกันทุกวันทุกวัน ก็เริ่มพูดคุยกันเริ่มทักทายกันเริ่มเพลินครับ ทำไปทำมา ผมชอบครับชอบขายของ เหนื่อยงานซ่อมอะไรไปขายของผมได้ผ่อนคลายได้ ไปช่วยแกขายทุกวันจาก เลิกงาน 5 โมงเย็นก็แกจะเลิกขายประมาณ 3 ทุ่มก็ไปช่วยแกทำทุกวัน แกว่าจะเปิดร้านให้ผมอยู่ที่กรุงเทพ ผมปฏิเสธครับผมไม่เอาผมคิดถึงบ้าน ก็เลย กลับมาเปิดอยู่ที่บ้านครับ คิดถึงมากๆไปอยู่กรุงเทพไม่กี่เดือนต้องกลับมาบ้านแล้วเห็นพวกพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างแดนโพสต์ว่าคิดถึงบ้านนะแต่ช่วงนี้ก็เข้าใจนะครับเป็นโรคโควิด -19 ทุกที่ก็ ไม่ต่างกันเลยครับแต่ ผมจะโชคดีอยู่นิดนึงก็คือว่าได้อยู่บ้านตัวเองได้อยู่กับพี่กับน้อง ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่อยู่ต่างแดนแล้วก็ อยู่ในเมืองไทยก็เช่นกันครับเพราะว่า รู้สึกแย่มากๆครับโรคนี้เข้ามาโรคโควิด -19 เนี่ย ครั้งแรกครับรอบแรกครับ ผมผวาเลย รู้ไหมครับว่าผมโดนอะไรบ้าง ปกติผมเปิดร้าน ช่วงเช้าบางครั้งก็จะได้ละ100 200ได้ตังค์นะครับ บางทีก็นั่งอยู่แป๊บเดียวก็ได้เป็นพันละ บางทีทำงานวันหนึ่ง500-600ก็มีเป็นพันกว่าบาทก็มีช่วงโควิด -19 รอบแรกครับ ทั้งวันครับ ถ้าพูดไปเพื่อนๆจะเชื่อผมเนี่ย บางวันนะครับผมได้20 บาทครับ ปะยางคันเดียวครับแผลเดียว20 บาท เพราะว่าเขากักตัวเขาไม่ออกจากบ้านถึงเขาออกเขาก็ จะมาแค่ ซื้อกับข้าวกับน้ำสิ่งที่ของจำเป็นที่การดำรงชีวิตที่ จำเป็นที่ในการครองชีวิตของเขา ช่วง กักตัวช่วง ครึ่งเดือนแรกอะผมก็ยังพอนั่นอยู่ครับยังพอได้หมุนได้อะไรอยู่พอหลังๆมาเนี่ย มัน20 บาทยัง ดีนะครับบางวันผมไม่ได้เลยเพราะไม่มีงานชิ้นเดียวก็ไม่มีครับ ทั้งวันครับผมเปิดร้านแล้วผมก็นอนเล่นในบ้านนะ20 บาทผมนั่งคิดผมจะทำอะไรดีแล้วปกติผมจะไปกินข้าวเช้าน่ะ ไหนจะเป็นค่านู่นค่านี้ของผมส่วนตัวของผมเวลาละ100ครับปกติการใช้ชีวิตของผม20 บาท ผมมองเห็นปลาดุกครับ ปลาดุกที่แม่ค้าย่างแล้วมาขายตัวละ15 บาท ผมซื้อปลาดุกมาตัวหนึ่งผมยังเหลืออีก5 บาท ผมเอาไข่มาครับ รู้ไหมปลาดุกผมทำไงได้3 มื้อ หยวกกล้วยหลังบ้านครับ ผมเอาหยวกกล้วยมาต้นหนึ่ง ท่อนแรกอ่ะผมจะต้มแล้วก็ทำน้ำพริก จิ้ม กินกับข้าว และเหลืออีกครึ่งหนึ่งผมจะเอาปลาดุกมาลาบใส่หยวกกล้วยแล้วมันจะได้เยอะไง ก็ เป็นการดำรงชีวิตของผม <laughs> ทำยังไงก็ได้ทำให้เราอยู่รอดและไม่ซีเรียสไม่อะไรแต่มันก็มีหงุดหงิดนะครับคนเคยออกไปนู่นไปนี่แล้ว ได้อยู่บ้านเฉยๆเครียดมากๆ แต่ไม่รู้จะทำไงก็ ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยเปื่อย ครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมติดตามและให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับงวดนี้พลาดงวดหน้าเอาใหม่ครับ สวัสดีครับ